อัดไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน นะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนบนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ มาริโอนะครับ โอ้ยกดผิด โอเค วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมเก่าเกมเช่นเคยของเรานะครับ โอเค ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ เป็นคอนเทนต์หลักของช่องเราไปแล้วนะครับ ที่จะมาตี dungeon กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเป็น dungeon ของตัว Regenleaf นะครับ Regenleaf หรือ Regenleaf อ่านได้สองแบบก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่เซิร์ฟไทยเขาเป็นทางการว่า Regenleaf นะครับ ก็ก็อ่านตามนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมติดเรียก Regenleaf มากเลยอะเนาะ ใครๆก็น่าจะติดเรียกอย่างนั้นแหละ โอเค ทีมก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะ ของนี่ก็อาจจะมีการพัฒนามานิดนึงนะครับผม เนาะ ประมาณนี้ ลองพอดดูเอานะครับ โอเคเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงใช้เป็น อืม ริเชลน่าจะดีกว่านะครับ หลังจากที่ทดสอบมาผมคิดว่าริเชลน่าจะดีสุดแล้ว นะฮะ เพราะมันลดมันลดบล็อกไม่ได้ มันลดมันลด def ไม่ได้ใช่ปะไม่แน่ใจ ลองใช้ริเชลแล้วกันนะ โอเค ก็ patch นี้บอกเลยว่าเป็น patch ที่น่าเล่นมากๆสำหรับ Seven Knight นะครับ ก็รีบโหลดมาเถอะนะ บอกเลยว่าใครอยากเล่น Seven Knight เนี่ย ก็รีบเล่นช่วงนี้ซะนะครับ ของแจกเยอะ แจกหนักแจกจริง โอเค let's go ครับ ไปลุยดัน Regenleaf กันก่อนนะครับ โอเค บอกเลยว่าผมไม่อยากจะขิงนะครับ ว่าผมได้ตัวนี้มาฟรีนะครับ <laughs> Regenleaf อะนะฮะ จะพาไปดูนะฮะ คือผมกดตู้ศูนย์ B อะ แล้วแล้วมันแล้วมันออกอะนะครับ <laughs> คือเข้าเกมปุ๊บกดศูนย์ B ไง แล้วแล้วมันออกเฉยนะครับ โอเคเนาะ ตัวหนึ่ง ยังไม่ได้เปิดเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ อัดคลิปแยกนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เปิดตู้ Regenleaf นะ เพราะว่า ตัวมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ ผมคิดว่างั้นนะฮะ แล้วก็ ผมยังไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้โหดขนาดนั้น แต่ก็เด้งแรงอยู่นะเนี่ย <laughs> แล้วมันก็เอ่อผมยังไม่มีนี่ไง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ชื่ออะไรนะ โรซี่นะครับ ประมาณนั้น โอ้มัน แต่ว่าด้านนี้น่าจะยากน่าดูนะครับ เพราะมันมี stack สามครั้งแล้วเด้งอ่ะ อันนั้นน่ะแรงนะครับ เผลอๆนี่จะต้อง heal นะครับ ระเบิดไม่เป็นไร โอ้โห ติดช็อต เกินพี่ พี่เกิน กูว่าแล้วกูโดนแน่ครับ กด กดล้างก่อนเลยแล้วกันนะครับ อะไรแรงครับ อันนี้แรงครับ หายเลย เดี๋ยวก่อน เกินไปปะ อย่างนี้เกินไปปะ โอ้ skill มันแรงมากเลยนะ แต่ผมว่าผมไหวนะครับ เซอินสับอีกทีนึงน่าจะไหวอยู่นะครับ อย่าให้มันออกโจมตีเยอะนะครับ <coughs> ไหวไหม โอเคไหวนะครับ ก็นั่นแหละนะ ดันนี้คือมันเปราะก็จริงนะครับ แต่มันก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็คือมันความแรงก็แลกมากับความที่ตัวมันเปราะนะครับผม ถ้าติดจุดอ่อนอย่างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บก็ จี จี easy นะครับ ติดที่จุดอ่อน โอเค เป็นดันที่ค่อนข้างยากสำหรับผมนะ ดันนี้ยากครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าตัวมันแรงมากครับ มันเด้งทีสแต็กระเบิดทีนี่คือแบบเจ็บอะ เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันว่าเชี่ยเอสกูล้มเลยเหรอ อะไรนี้นะครับ ประมาณนั้น โอเค ผมจะพาไปดูนะครับว่าไอ้ไอเทมที่มันได้มาเนี่ย มันเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะฮะ โอเคครับ นี่มันยังไม่หมดนะ เออ แต่ว่าอันนี้คืออันใหม่ใช่ไหมนะฮะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นอันใหม่แล้วนะฮะ โอเค อันนี้อันเก่า อันนี้อันเก่าหมดเลยนะ แต่นี่คืออันใหม่นะครับ ซึ่งมันเป็นแหวนแห่งความปรองดองใบเรียบนะครับ ถามว่ามันทำอะไรได้นะครับ อืม ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ มันก็ไปดูกันนะฮะ ดูที่ตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้แหละนะฮะ อื่นๆ มันมีไม่ใช่อะ เครื่องประดับ อ่า นี่ไงนะครับ แหวนแห่งความปรองดองครับผมคือเมื่อเพิ่มค่า เพิ่มค่าความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรูประเภทสมดุล แล้วก็ลดค่าความเสียหายที่รับศัตรูประเภทสมดุล ก็คือเป็นแหวนแก้ทางประเภทสมดุลเลยนะครับ อันนี้ อ๋อ มันมีหลายแบบ อืม มันเลือกได้หมดเลยนะครับ ก็คือเวทสมดุลหรือโจมตีก็ได้นะครับ เลือกเอาเลยสักสายหนึ่งเอาไว้แก้ทางนะครับผมเนาะ ไม่รู้ว่ามันทับกับอะไรหรือเปล่านะ ก็โอเคแหละมั้ง คิดว่านะ อืม ถือเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับแหวนพวกนี้ที่มันเข้ามานะฮะ ก็อย่าลืมไปตีกันนะครับ กบเก็บครบ ไม่ใช่กบเก็บ เก็บครบนะฮะ เก็บครบเท่าไหร่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมพาไปดูใหม่ดิ เก็บครบเจ็ดใช่ไหม ผมได้บัญชีไปสามครั้งด้วย โอ้โห ใช้ห้าล้านเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เลยเหรอ สองอันเอาใหม่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้า เด้งใหม่อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอ้า ทำไมนี่เห็นแค่แปด แปด เออ แปด ไม่ใช่ เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้นะครับ นับเอานะครับ สี่ อ่า แปด ใช่ แปด สอง อะไรของเราเนี่ยฮะ ถามจริง นะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้จริงๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาตีดันโชว์เฉยๆนะ ก็ใช้ทีมเซอินเป็นหลักนะครับ เห็นเมื่อกี้ไหมก็คือสับสองทีหายเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมแปลงร่างปะ น่าจะแปลงร่างใช่ไหม เออ จำไม่ได้ละนะครับ <laughs> ความจำเสื่อมครับ สมองปลาทอง โอเค แต่คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่พาร์ทหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม